อ๋อไลฟ์แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทาง YouTube นะคะ วันนี้นะคะ Pornchanok LPT นะคะ มาไลฟ์ใน YouTube เป็นครั้งแรกเลยค่ะนะคะ ตื่นเต้นจังเลยนะคะ แล้วก็ทดลองใช้โปรแกรมนะคะ ที่จะไลฟ์สดใน YouTube นะคะ ก็ไม่คาดหวังนะคะ ว่าจะมีท่านผู้ชมมาชมนะคะ แต่วันนี้ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามนะคะ ยอด follow ใน Channel ของพรชนกตอนนี้นะคะ 2,600 กว่าท่านแล้ว ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน ทั้งท่านที่มากดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ ก็หวังว่า Channel นี้จะเป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมนะคะ กี้ไม่ทราบว่าเสียงชัดไหม เดี๋ยวขออนุญาต ใช้ไมค์หน่อย โอ้โห สดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไมค์ดีกว่า วันนี้นะคะ มาก็ไม่มาเปล่านะคะ เราทดลองโปรแกรมแล้ว อยากจะมาทักทายกับท่านผู้ชมนะคะ ด้วยการไลฟ์ แล้วก็ จะเอาข้อมูลดีๆมาฝากด้วยนะคะ มีข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ มีผู้ชมมาแล้วดีใจจังนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย โอ้นะคะ เราก็ต้องเซตโปรแกรมนิดหน่อยนะคะ speaker นิดนึงนะคะ โอเค ขออภัยค่ะ เพราะว่า ใหม่จริงๆนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ หวังว่าเสียงจะชัดนะคะ พูดไปโดยไม่ทราบว่าเสียงชัดไหมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อยากจะมาพบกับ ท่านผู้ชมนะคะใน YouTube มากๆเลยนะคะ ตัวกี้เองนะคะ กี้พรชนกเนี่ยก็ชอบแพลตฟอร์มของ YouTube มากๆนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เราเนี่ยได้แบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนๆกิฟฟารีนหรือว่าเป็นสมาชิกนะคะ ลูกค้านะคะ อยู่ใน YouTube ก็หลายท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็ดีเนี่ยอยากให้ทุกท่านช่วยคอมเมนต์นะคะ ว่าอยากจะได้ความรู้หรืออยากจะได้ข้อมูลแบบไหนนะคะ กี้ก็จะได้ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้ติดขัดต้องขออภัยนะคะ ภาพก็น่าจะชัดดีอยู่นะคะ อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าเรื่องของสุขภาพด้านไหนนะคะ เรื่องของความสวยความงามนะคะ อย่างที่กี้เนี่ยได้ทำใน channel นี้เนี่ย เพื่อนๆนะคะ ท่านสมาชิกเนี่ยก็ ลูกค้านะคะ ท่านก็จะมา สอบถามก็จะเป็นเรื่องของ น้ำมันปลานะคะ ข้อเข่าเนี่ยมาตลอดนะคะ และลูกค้าทานแล้วก็ดีมาก ก็รู้สึกขอบคุณมากเราเก็บอันนี้ไปก่อนนะคะ ที่ได้รับความนิยมมากๆเลย ก็คือเรื่องของ ปัญหาการปวดข้อปวดเข่า เราก็จะได้ปรึกษานะคะ ให้คำปรึกษาไป ส่วนใหญ่ก็แนะนำเป็น น้ำมันปลาของเรากับแคลเซียมนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหา ถัดมาก็เป็นเรื่องของตับนะคะ การดูแลตับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เลซิติน ซึ่งได้รับการตอบรับดีมากๆนะคะ มีเรื่องของผลิตภัณฑ์วัยทองนะคะ สาวๆ มีปัญหาวัยทองก็ ไลน์มาหากันเยอะเลยนะคะ ซึ่งผู้ตอบนี่จะตอบได้ดีมาก เพราะว่าวัยตรงกันเลยนะคะ วัยทองนี่แหละค่ะ ปัญหานี้ตอบได้นะคะ ยังไงไลน์มาคุยกันได้ แล้วก็มีเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กนะคะ วิตามินเด็ก คุณพ่อคุณแม่ก็ทักมานะคะว่า คุณลูกเนี่ยไม่ค่อยทานอาหารบ้างนะคะ ไม่ค่อยสูง หรือว่าเรื่องของการบำรุงสมองเนี่ยค่ะ ก็ยินดีนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของความงามค่ะ โอ้โห ครบวงจรเลยนะคะ ความงามก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวสกินแคร์ต่างๆค่ะ ก็ดีใจที่ ได้แบ่งปันความรู้นะคะ ให้กับทุกท่าน ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษานะคะ แล้วก็เรื่องของ การลดรายจ่ายสร้างรายได้ อย่างไรก็ดีก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่าน บางท่านอาจจะไม่เคยคุยกันก็ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้โอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะนะคะกี้ก็คิดว่า เสียงน่าจะชัดดีนะคะ ถ้าท่านใดเข้ามาเกิดว่ามี ใจดีก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ครั้งแรกเดี๋ยวถ้าผิดพลาดยังไงเดี๋ยวจะปรับปรุงนะคะ วันนี้ตั้งใจเอาข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านนะคะ ในเรื่องของ การถนอมสายตาค่ะ เพราะอะไรคะ เราต้องใช้สายตาทุกวันแน่นอนนะคะ ดวงตาอยู่กับเราตลอด และช่วงนี้เป็นยังไงคะ work from home นะคะ ทุกคนทำงานที่บ้าน ทุกคนอยู่บ้าน social distancing นะคะ การใช้สายตาเนี่ยมากกว่าเดิม มากกว่ามากๆเลยนะคะ ต้องยอมรับเลย ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ย เราได้ปรับเปลี่ยนกันนะคะ การเรียนก็มาเรียนออนไลน์ เรียนผ่านระบบ Zoom ผ่านระบบการประชุมออนไลน์นะคะ การสอนการเทรนนิ่งก็มาผ่านออนไลน์ การสอนการเทรนนิ่งผ่านออนไลน์นะคะ การประชุมออนไลน์นะคะ เราก็ต้องปรับตัว เพราะฉะนั้นใช้เนี่ยค่ะ แล็ปท็อป แท็บเล็ต มือถือไม่พลาดเลยนะคะ เนี่ยมีทุกอุปกรณ์ที่จะใช้ติดต่อนะคะ มันจะเขอะๆหน่อยนะคะ เนี่ยก็จะใช้ทุกอย่าง และเชื่อว่าท่านผู้ชมก็เป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยมือถือแทบไม่วางเลยอะค่ะ จับตัวเองนะ จับแล้วก็วาง จับแล้วก็วางแป๊บๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สายตาตลอดนะคะ นี่มีทุกอย่างเห็นไหมคะ แท็บเล็ตมีหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย Social Distancing มันทำให้โลกเปลี่ยน สายตาก็ใช้โดยเฉพาะนะคะ ไม่ได้บอกว่าเด็กๆจะใช้อย่างเดียวนะคะ ผู้ใหญ่ค่ะ เขาก็ใช้กันไม่วางเลย พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูวิธีการดูแลสายตานะคะ ถ้าวันหนึ่งท่านผู้ชมเนี่ย นอนวันละ6ชั่วโมงนะคะ เท่ากับว่าเราใช้สายตาวันละกี่ชั่วโมงคะ วันละ18ชั่วโมงหักเลขลบดูนะคะ24ลบ6นะเหลือ18 1วันใช้สายตา18ชั่วโมง ถ้าเกิด1เดือนล่ะคะ เราใช้สายตาถึง540ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็น1ปีเราใช้สายตา 6,480 ชั่วโมงทีเดียวนะคะ เยอะมากเลย และเราจะไม่ถนอมสายตาได้อย่างไรนะคะ มีติ้งตังเข้ามานะคะ เราจะไม่ถนอมสายตาได้อย่างไร นะคะ วันนี้เรามาดูค่ะ วิธีถนอมสายตานะคะ มีอะไรบ้าง เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ข้อ1ค่ะ เราจะไม่จ้องหน้าจอใกล้เกินไป ท่านผู้ชมเป็นไหมคะ บางทีเราดูมือถือใช่ไหมคะ เพลินๆเนาะ มันมองไม่เห็นน่ะ เราก็แบบจ้องเกิน หรือบางทีเรานอนแล้วเราก็แหงนดูอย่างเงี้ยค่ะ มันใกล้เกินไปค่ะ เราต้องมีระยะห่างนะคะ ระยะห่างที่เหมาะสมคือไม่ต่ำกว่า1ฟุตนะคะ1ฟุตกำลังพอดี ไม่ต่ำกว่า1ฟุตนะคะ อย่าให้น้อยกว่านั้น ไม่อย่างนั้นจะใกล้เกินไปนะคะ 1 อย่าจ้องหน้าจอใกล้เกินไป ข้อ2ค่ะ ปรับตัวอักษรให้เหมาะสมนะคะ text หรือตัวอักษรเนี่ยบางทีเราไม่รู้นะคะว่าเขาปรับได้ แต่คิดว่าท่านผู้ชมต้องรู้นะคะ แต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่รู้เราไปปรับให้ท่านนะคะ ขยายตัวอักษรให้มันใหญ่ขึ้น ท่านจะได้ไม่ต้องเพ่งมากนะคะ บางทีมันแบบ ใหญ่ที่สุดเลยอะ แม็กซิมัมเลยนะคะ ใหญ่ที่สุดเลย ขยายตัวอักษรจะได้ ไม่ต้องเพ่งใช้สายตามากเกินไปนะคะ ทั้งทุกอุปกรณ์เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเกิดอาการปวดตาค่ะ ข้อ3ค่ะ อย่านะคะ จ้องมอง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในที่มืดอย่างเด็ดขาด ผู้ใหญ่ไม่ค่อยทำนะคะ แต่เด็กๆอะค่ะ บางทีแสงไฟมืดแล้วอยากเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวนี้เราเกมก็ออนไลน์ใช่ไหมคะ ดูหนัง ดูทีวี ดูละครย้อนหลัง Netflix นะคะ รวมถึงการสันทนาการการเล่นเกม เดี๋ยวนี้ก็มี TikTok นะคะ IG อู้มากมายค่ะ เด็กๆอะค่ะ เขาจะเล่นในที่มืด เป็นอันตรายอย่างมากเลยค่ะ เพราะเวลาเราเพ่งในที่มืดเนี่ย รูม่านตาของเราเนี่ยจะขยายนะคะ จะขยายมากๆเลย แล้วอันตรายจากแสงสีฟ้าเนี่ย ถ้าในที่มืดเนี่ย มันจะอันตรายมากหลายๆเท่าเลย ต้องใช้สายตามากกว่าปกตินะคะ ดังนั้นอย่าค่ะ ห้ามเลย ไม่จ้องในที่มืดค่ะนะคะ มาถึงข้อ4ค่ะ เชื่อมโยงกันก็คือปรับความสว่างหน้าจอของเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นั้นให้เหมาะสมค่ะ brightness นะคะ ไม่มืดเกินไป หรือไม่สว่างจ้าเกินไป บางคนเอาซะเต็มที่เลยสุดแถบนี้เลยนะคะ จ้าเกินไป ก็ทำให้อุปกรณ์ของท่านเนี่ยต้องใช้ เครื่องมือมาก หมายถึงว่าใช้แบตมาก แบตหมดเร็วด้วยนะคะ จ้าเกินไปก็ไม่ดี มืดเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ปรับให้พอดีสบายตา นะคะ ตาไม่ต้องหรี่จนเกินไป เพ่งจนเกินไปนะคะ ฟิล์มติดหน้าจอถนอมสายตาก็ช่วยได้ค่ะ มาดูข้อ 5 นะคะ เมื่อเราใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วเนี่ย เราต้องพักสายตาบ้างนะคะ บางทีลืมไงคะ กี้ก็เป็นนะ นั่งทำงานเนี่ย นั่งทำงานเพลินนะคะ เผลอไปหุยผ่านไป2ชั่วโมงหุยผ่านไป3ชั่วโมงนะคะ เขาบอกที่ถูกต้องเนี่ย ต้องพักสายตาอยู่ที่ประมาณ 40 นาที ใช้สายตาแล้วควรจะต้องเดินออกไป นะคะ ควรจะต้องเดินออกไปเพื่อ เราหยุดพักสายตานะคะ หยุดสัก 1-2 นาทีก็ได้นะคะ ควรจะหยุดนะคะ แล้วก็เดินออกไป เอาตาเราเนี่ยไปมองทัศนียภาพอื่นมั่งที่มันไม่ใช่หน้าจอแบบนี้นะคะ ไม่ใช่หน้าจอแบบนี้ เราก็เดินไปหาแสงสีเขียว ไปหาต้นไม้ใบหญ้า เป็นการปรับดวงตาของเรานะคะ หรือจะหลับตานิ่งๆ 1-2 นาทีก็ช่วยได้ กิ๊คิดว่าบางทีเนี่ย 40 นาทีอาจจะทำไม่ได้นะคะ ลองสักทุกชั่วโมงก็ได้ คอยเตือนสติตัวเองว่าต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ ถ้าทำแบบนี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาผ่อนคลายได้ค่ะนะคะ มาดูข้อ 6 ค่ะ ต้องควรจะกระพริบตาบ่อยๆ ท่านผู้ชมเป็นไหมคะว่า บางทีลืมกระพริบตานะ ลืมกระพริบตามันทำให้ตาเราแห้งค่ะ ท่านที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ คนใส่คอนแทคเลนส์นะคะ อย่างตัวกี้เนี่ยใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ถ้าการที่เรากระพริบตาน้อยเนี่ย มันทำให้ไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงตา ก็เกิดการบาด เขาเรียกว่าอะไรนะ คอนแทคเลนส์บาดกระจกตาค่ะ ตัวกี้เป็นเลยนะคะ เขาบอกว่า 1 ให้เรากระพริบตาบ่อย แล้วก็หยอดน้ำตาเทียมนะคะ เนี่ยต้องพกเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คือใช้แล้วก็ทิ้งเลย พอหยอดน้ำตาเทียมลงไปเนี่ย คนไม่ใส่คอนแทคก็หยอดได้นะคะ มันจะทำให้มีน้ำหล่อลื่นแล้ว เลนตาเราเนี่ยจะไม่เป็นรอยขีดอะค่ะนะคะ จะไม่แห้งจนเกินไป อันนี้สำคัญมากเลย โดยเฉพาะคนใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ก็จะต้องหยอดน้ำตาเทียม บางทีเราเผลอใช้สายตาบ่อยๆ แล้วก็ลืมนะคะ ลืมกระพริบตา คนอะไรไม่กระพริบตานะคะ ต้องกระพริบตาบ้าง ตามันจะได้ไม่แห้งจนเกินไป โอเคค่ะ มาถึงข้อ 7 นะคะ วิธีในการถนอมสายตานะคะ วิธีในการถนอมสายตา เอาอันนี้ออกมันจะได้ไม่เลื่อนมากนะคะ วิธีในการถนอมสายตาข้อ 7 ก็คือว่าเอาผ้าชุบน้ำค่ะ น้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้ มาประคบที่ดวงตาเราหลังจากที่เราใช้งานดวงตาแล้วนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะทำให้ผิวรอบดวงตาสดชื่นค่ะ อันนี้วิธีนี้กี้ก็ไม่เคยทำนะคะ แต่แค่อ่านดูแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีเนาะ มันน่าจะทำให้ตาเราสดชื่นนะคะ โดยเฉพาะผิวรอบดวงตาแล้วก็ดวงตาของเราได้พักผ่อนสายตาอย่างแท้จริงนะคะ มาถึงข้อ 8 แล้วค่ะ เป็นการบำรุงจากภายใน ก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ แต่เน้นที่มาดูแลดวงตาโดยเฉพาะนะคะ ก็คือพืชผักสีเขียว สีเหลือง ได้แก่ แครอท ฟักทอง มะละกอ ไข่แดง ผักบุ้งที่เขาบอกกินผักบุ้งแล้วตาจะหวานนะคะ แต่จริงๆกินได้หลายอย่างนะคะ และก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะนะคะ สารที่จะช่วยดูแลดวงตาก็คือสารที่มาจากผักผลไม้ที่ชื่อว่าลูทีน ซีแซนทีนนะคะ แล้วก็สารที่มาจากเบอร์รี่เนี่ยเขาจะช่วยดูแลดวงตาโดยเฉพาะเลยค่ะนะคะ มาถึงข้อ 9 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะนะคะ ก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ที่ชมรายการนี้ได้ตรวจสุขภาพประจำปีกันไหมคะ เม้นมาได้นะคะ ถ้ามาดูย้อนหลังก็เม้นได้ค่ะ กี้เองเนี่ยก็ ตรวจสุขภาพตานะคะ ประจำปีก็คือพร้อมกับตรวจสุขภาพร่างกาย มันจะอยู่ในแพ็กเกจเลยนะคะ ให้จักษุแพทย์เนี่ยเขาตรวจตาเราเนี่ยแหละค่ะ คุณหมอถึงบอกว่าเนี่ยกระจกตาคุณน่ะเป็นรอยขีดเลยนะ เพราะกี้ใส่คอนแทคเลนส์มาเนี่ย ตั้งแต่ปี 2531 นะคะ 41 51 61 30 ปีแล้วอะค่ะ นานมากนะคะ แต่คุณหมอก็บอกว่าโอเค คุณต้องหยอดน้ำตาบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอายุมากขึ้นสายตาเราก็จะเสื่อมถอยลง พฤติกรรมการใช้สายตาเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย มันมีส่วนมากที่จะทำให้เรามีปัญหาสายตามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพตาก็สำคัญเท่ากับตรวจสุขภาพร่างกายเลยค่ะ เป็นยังไงคะ 9 ข้อนะคะ ที่กี้นำมาฝาก ขอทวนสั้นๆสำหรับ ปิดท้ายไลฟ์นะคะ เพราะว่า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมบอกว่าบางทีพูดแล้วต้องทวนด้วยนะ ลืมหมดแล้วนะคะ ข้อ 1 ไม่จ้องหน้าจอใกล้เกินไป ข้อ 2 ปรับตัวอักษรหรือว่า text เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ มีโทรศัพท์เข้าเหรอคะ ข้อ 3 นะคะ อย่าจ้องหน้าจอที่มืดนะคะ ที่มืด อย่าจ้องหน้าจอในที่มืดห้ามเด็ดขาด ข้อ 4 ปรับความสว่างให้เหมาะสม ไม่จ้าไป ไม่มืดเกินไป ข้อ 5 ทุก 1 ชั่วโมงก็แล้วกัน หลับตาพักสายตาบ้าง 1 นาที หรือว่าเดินออกไปเปลี่ยนอิริยาบถมองไกลๆ แล้วก็มองสีเขียวๆ ตาเราก็จะได้ผ่อนคลายนะคะ ข้อ 6 กระพริบตาบ่อยๆนะคะ ให้ตาไม่แห้ง หรือจะหยอดน้ำตาเทียม ข้อ 7 ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ ประคบดวงตา เพื่อทำให้ดวงตาสดชื่นและผ่อนคลาย ข้อ 8 ทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา ก็คือลูทีน ซีแซนทีน วิตามิน A แล้วก็เบอร์รี่พวกนี้นะคะ ข้อ 9 ค่ะ ตรวจสุขภาพตาประจำปีนะคะนี่แหละค่ะ วันนี้นะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็ คิดว่านะคะ ท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากไลฟ์นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วฝากคอมเมนต์ด้วยว่าท่านผู้ชมอยากได้ คอนเทนต์แบบไหนนะคะ หรือว่ามีอะไรจะติชมแนะนำนะคะสำหรับ Channel ของ Pornchanok LPT ก็ยินดีนะคะ ขอบคุณมากๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ ทั้ง ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ในอนาคตนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ถ้ามีโอกาสนะคะ กี้จะมาไลฟ์อีกใน channel ของ Pornchanok LPT ในแพลตฟอร์มของ YouTube นี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ